สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับช่องยายม่วนคนเดิมอีกแล้วจ้าพ่อกับยายม่วนคือเก่าละจ้าพี่น้อง เมื่อวานนี้ยายม่วนพาพ่อแม่พี่น้องไปชม พ่อค้าเพิ่นรับซื้อหน่อไม้กับพ่อค้ากับบ้านละจ้าเพิ่นรับซื้อหน่อไม้นะคะ ของชาวหมู่บ้านยายม่วนที่บางบางรายนะคะ บางท่านเพิ่นก็ได้หันเหออกจากการปลูกหอมเพิ่นก็ไปลง ในหน่อไม้จากพี่น้องในเนื้อที่ที่เคยเห็นหอมมานะคะ ซึ่ง ซึ่งเพิ่นก็ได้ผลผลิตนะคะ พี่น้องเพิ่นก็ได้นำมามาขายเมื่อวานนี้ม่วนก็พาไปชมบรรยากาศ แต่ว่ามื้อนี้จะพาไป ไปจอบเบิงนะคะ แต่ละรายนะคะ ที่เพิ่นได้มามาขาย เพิ่นได้มือละจักบาทแล้วเพิ่นได้มาหลายปานใดนะคะ พี่น้องคนละจักโลแต่ละมือนะคะสิพาไปชมหม่องเก่าจะจะไปชมจะไปจอบเบิงนะคะรายได้อีกส่วนหนึ่งนะคะ ของหมู่บ้าน ชาวบ้านของบ้านยายม่วนจ้ะซึ่งมีรายได้คนละอันคนละอย่างนะคะ พี่น้องจะพาไปไปชมบรรยากาศตรงนั้นกันจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งก็ยายม่วนว่าแต่ละคนเพิ่นจะมีรายได้แต่แต่ละเช้านะคะ เพิ่นได้หลายปานใดจ้ะเดี๋ยวยายม่วนจะพาไปชมจ้าไปกันเลยค่ะ จ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ยายม่วนก็พามาฮอดหม่องฮอดบอนแล้วนะคะ ในหม่องเพิ่นรับซื้อหน่อไม้จ้าพี่น้อง แม่ค้าเพิ่นก็กำลังแพ็คถุงนะคะ อันทั้งพ่อบ้านของเพิ่นก็กำลังสั่งจากลูกค้าที่ลำเลียงกันเข้ามานะคะ จากพี่น้องชาวสวน อันไผ่ที่เพิ่นปลูกไผ่เลี้ยงไผ่กิมซุงนะคะ เพิ่นก็กำลัง ลำเลียงเข้ามาขายนะคะ ส่วนนั้น ฝ่ายแม่บ้านเพิ่นก็ได้จัด แพ็คถุงจากพี่น้องถุงละสิบโลสิบโลเพื่อจะจัดส่งนะคะ ก็จะมีพ่อค้า มารับอีกทีหนึ่งแล้วก็จะไปส่งอีกหลายๆที่จ้ะพี่น้อง มาชมกันเลยค่ะ เพิ่นเพิ่นกำลังได้หน่อไม้มาส่งพี่น้อง เอาขึ้นได้หลายแท้ตาย บ่ นี่รอบสองมื้อนี่ ปาดหาเอาเงินแต่พวกนี้ตัวนี้ ปาดถามเกิดบ่น้อย เพิ่นเอามาไต่ถามอ่านสวน มาได้รอบหนึ่งรถหนึ่ง ถามเกิดบ่ บ่ออก นี่สวนมันแสงวะนี่ สวนมันแสงวะนาง โอ้ เลี้ยง โอ้ยปรุงได้เนาะ ได้จักสิบละมือนี่ ได้
จากแล้วละเพิ่นเอามาแล้วรอบนึงจักได้เท่าไหร่บ่ฮู้
นอสักทีแม่นบ่
เออนอนสักที
เล็กว่าหันโลนึงบ่
แสดงว่ามื้อนี้ได้ร้อยกว่าโลป๊าดพี่น้องสมกะดอกกะเดี้ยแท้
อืม
บ่ได้เบิ่งเด้ก็สิถาม
ตัวนี้เบิ่งอยู่ตัวตัวนี้บ่ได้เบิ่ง
อืมพี่น้อง
หวดก่อนปูมาเพิ่นมีเหล็กบ่นี่บ่มี
บ่มีบ่มี
มีแต่นอกับหนู
มีแต่นอกับแหนง
เหล็กโลนึงเนาะ
ป๊าดมีแต่เลี้ยงงามแท้ละน้อย
งานคือผู้มาส่งนี่ล่ะ
อืม
เอ้ย
เนาะ
เจ้าของสวน
อืม
อ๋อเจ้าของสวนนี่แหละ
โอ้ย จะมาตอนสอนแท้ ได้เงินได้เงินผู้เฮ็ดได้ก็ได้เงินแล้วนะ
ถาม ถามบ่ไปเอามื้อนี่ก็หวานบ่ยังอยู่ไหมเพิ่นว่าขายได้มื้อ
อืม ไม่
ถามก็ยังเกิดอัน
ถามกันเมื่อวานมื้อนั้นได้จักโลละสามโลเพิ่นไปถาม
เออ
ตัวนี้แหนง
แหนงได้เท่าไหร่ล่ะแหนงก็ได้สองโลคือกัน
เออ มันแห้งมันบ่ชุ่มโอ
กำลังพ้วมออกถาม
ยเนาะ จะมาเป็นตาแซ่บแท้ลวกแก้วกัดเป็นหน่อเลย เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง โอ้ยกำลังพอต้มพอต้มพอต้ม หน่อไม้หน่อไม้อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเออเนาะ
ตำหุง
งามแฮง ตัวนี้แม่นตัวนี้แม่นไผ่เลี้ยง
ตำมะละกอ
รุ่นน้อยรุ่นใหญ่เพิ่นคัดมาแล้วคนละราคา ตัวนี้แม่นกิมซุงกิมซุงก็เป็นไผ่ เป็นไผ่มือแรกเนาะฝนแรก รอบแรกเข้าเจ้าที่ปลูกใหม่มันออกนี่
นอปี
นอเบิงนอ มันบ่แม่นนั่น
นอปีแรก
ไม้ไผ่ปี คันข้ามปีมันจะคนนั้นเพิ่นสิบ่โยงแบบนี้ อืม อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน คุณยายก็นำ นำคุณยายมืองอเบิดละมือนี่ก็สิหั่นแล้วหลายปาน
ป๊าดแสดงว่ามื้อนี้ได้ร้อยกิโลพู้นติซั้นเนาะ
เออ ผู้บ่แพ้คันแพ้ขายใครเด้
อายุมันบ่คันขึ้นมาใหม่เนาะหาบ้านเฮาเนาะ
เออ <laughs>
มันก็บ่คัน
อืมมันบ่คันเลย
อืม
แต่เดี๋ยวพันก็ห่อมาขายจะมีสิคักเนาะ
อืม <laughs> อันคันคือของบ้านฮะอันแนว
เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวว่ากันหอ
โอ้ย
อันเอ้ย
ไม่ต้องไผบ้านเนาะไม่ปลามันเลย
ตั้งแต่หม่นเขากอออกมาก็พอแห้งแล้วเด้
บ้านห่อใส่อันนี้พันอย่างนั้นที่นี่
บายได้บ่
สี่บาท ก็แบ่งหยังแบ่งร้อยหรือแบ่งพัน
เอาเดี๋ยวจะสิให้
เอาโลดแล้วจะสิให้
เดี๋ยวจะสิให้เด้อ
โอ้ให้ไปโลดใบหมื่นมีให้ไปโลด แบ่งร้อยหรือแบ่งพันวะ
ถามบักตีบักตีนว่าเอาแบ่งร้อยใหญ่มา
โอ้ยมันไปแบ่งออกอยู่
เออ
อ๋อยังสิใช้ง่าย
นะ
มันเรียกมันเรียกเอาแต่มันจะใส่ไง
อืม มันบ่ได้แบ่งออกยาก
ตายมันเอาใบพันละตายบ่มีลูกขอ
มันบ่ได้ใส่ดอกมันหาเก็บอย่างเดียว
เว้ยใบใบพันกับของเพิ่นละงาไว้ทั้งใจ
ได้
เจ้าของมีจักโล
<laughs> บ่มีลูกขอเพราะแหนบโลดแหนบโลดอย่างเดียว
เมื่อนี้ของเจ้าของ เมื่อนี้ของเจ้าของมีเก้าโลหนึ่ง
เพิ่นหาเก็บอย่างเดียวเลย
ว่า ท่านได้แปลงได้คือเพิ่นแม่นบ่
มันก็มีผู้ขอขนมอยู่
พ่อใหญ่ถิ่นแล้วปรุงอันน่ะปรุงอัน อี เอ็ม ใส่ดีของเราแต่แม่นเอาเพียนดีเนาะพ่อใหญ่นี่เนาะ
บักอันหนึ่งบักอันหนึ่งมือหนึ่งแม่ แม่ขอเงินแม่
ตอนซะ
ไปซื้อโอลิจินคนว่าซื้อโอลิจิน
โอดิติน
ไปซื้อนมโอลมโอลิจิน
โอ้ย
โอ้ยเว้าบ่เป็นอันซ้ำมันพอ นี่แหละจะพ่อแม่พี่น้องรายได้แต่ละเช้าของชาวสวนเกษตรกรนะคะ เกษตรพอเพียงบ้านยายม่วนนะคะ คือหลายวิถีหลายชีวิตก็แยกแพร่พันกันออกไปคนละหน้าที่คนละอาชีพจ้ะพี่น้อง บางคนก็เฮ็ดสวนหอมบางคนก็เฮ็ดสวนพริกสวนหอมกับสวนพริกก็เพิ่นก็จะเฮ็ดในที่เดียวกันนะคะตั้งเป็นถังเป็นถัง
อีเอ็มแล้ว ถามแล้วว่าเราไปซื้อสปริงเกอร์เบิดเป็นเสียเป็นหมื่น
เออแล้วเอายังคักแล้วเราก็เอาแล้วว่าเราได้เนาะ
ไก่สามตัวที่เรา
ใจสามตัวแล้วล่ะ
เราบ่ได้หอมหอมเราบ่หลายทีเราบ่มีเราเอาหน่อไม้ลงเบิด
ซื้อมาใหม่
แล้วก็ยำหน่อไม้ไร่หอมที่ละพวกไร่หอม
ปลูกหอมน้อยเดียว
เออ มันมันมีเท่าน่ะเราจงไว้เท่าน่ะ เราจงที่ปลูกหอมไว้ซ้ำนั่นเราเฮ็ดหน่อไม้เบิดเพราะว่าหน่อไม้มันหอมมันก็ราคาบ่ดีแต่กี้
ปูถือมาไปเห็น
โอ้ยนี่แหละจ้าถุง
อีเปล่าไปใส่อยู่บ่น้อง
อุ้ยซอยนี่
อืม
รถมันลงรถยาง
ทั้งสอง
ที่อะไรที่เดียด
เสียง
คุยขับไป
<laughs>
เป็นหยัง
เอาเท่านี้บ่เป็ก ใส่เท่านี้บ่
ยัง
อีกสอบหนึ่ง
ขึ้นอีกกลาง
หก
อีกสอบหนึ่ง
เฝ้าอยู่แต่สวน ไปเบงซอยมันแม่นบ่ไปนอนอยู่สวนนั่น ไปเบงซอยหน่อไม้แม่นบ่ บ้านก็บ่เข้า
ห่างขั้นแห้วแล้ว
เออ
มันจองมันขึ้นขึ้นขึ้น
ไป
มันยาวไปแล้ว
ไปนอนเป่าหน่อไม้ไปเบงซอยมัน เออ เพิ่นได้เดี๋ยวผู้เพิ่นหมานเพิ่นก็หมานว่าซั่นพี่
เด็กกินกันให้ย้าย
อู้เกียบสี่สิบสามสิบเก้า
น้อง ขนมาขนมา
อืมมันมันอยู่มัน
อืมหมานมีแต่ผู้เพิ่นหมาน
ก็ตั้งกี่เนี่ย
คุณน่ะเอ
เลือกกระสอบให้ม่เลยลุง
ย
ฮะ
มันท่านไม่มองเท
บ่
เดี๋ยวผมสอบในรถผมแบบนี้
ได้หรอ
นะ มันเป็นที่ใส่ได้นะที่มันไม่ขาดนะ
ว่าพอเขามาขาดคือของกระสอบกูเอาไป ที่ตู้ไม่ขาดไปกูก็
อ๋อน่ะนั่น
นี่นะจ้าพ่อแม่พี่น้องยายม่อนกับพาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศอีกมื้อนึงนะคะอย่าเพิ่งเบื่อเด้อจ้านะคะ หากต้องการให้อยากให้ ยายม่อนเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับ วิธีเกษตรอีกอะคอมเมนต์มาได้นะคะใต้คลิปจ้าพี่น้องจ้าแนะนำอยากให้ยายม่อนเฮ็ดคลิปหยังนะคะ วิธีเกษตรหรือจะเฮ็ดแนวใดนะคะ พี่น้องค่ะ กะ ยายม่อนก็จะขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะ พี่น้องค่ะพาชมบรรยากาศกันมาพอสมควรแล้วนะคะ กับหน่อไม้กับ มาชมรายได้ของชาวบ้านที่เพิ่นเฮ็ดสวนไผ่กิมซุ้งไผ่เลี้ยงจ้าพี่น้อง เพิ่นมีต่อ มีกิ่งพันธุ์ที่ อันพี่น้องต้องการนะคะ ก็ทักมาได้จ้ะพี่น้องก็ ยายม่วนก็จะขอตัวน้องเพียงซ้ำนี่นะคะสำหรับคลิปนี้ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้านะคะ
เจ้าก็ยังหด
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ กดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากยายม่วนคนเดิมจ้าสวัสดีค่ะ
ขายไปเรื่อยๆใช้เรื่อยๆน้ำฝนก็ได้ขายเนาะ
ฝนขายที่แบบน้ำฝนบ่ได้หดน้ำ
อืมก็เอาน้ำมัน
ก็ใส่ปุ๋ยกำไรอย่างเดียว